สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูสีสันความน่ารักของเจ้าแมวเหมียวตัวนี้กันนะครับ อาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งครับซึ่งเปิดเป็นร้านขายอาหารเช้าในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับชื่อว่าเจ้า นิม่อนนะครับ เป็นแมวสายพันธุ์อเมริกันเคิร์ลผสม เปอร์เซียนะครับตอนนี้ก็อายุ3 ปีแล้วครับ เจ้านิม่อนเนี่ยครับ ตัวอวบอ้วนตุ้ยนุ้ยดูสิครับขนปุยพุงยุย ใครเห็นใครรักครับยิ่งทาสแมวนี่เห็นไม่ได้เอาไปกอดเอาไปอุ้มครับ ดูสิครับขนปุยแก้มยุยพุงพลุยอวบตุ้ยนุ้ยต้วมเตี้ยมแม่ มาครบเลยครับ ตอนนี้ครับ เจ้านิม่อนนะครับทุกๆวันเนี่ยตอนเช้าก็จะออกมาเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆหน้าร้านนะครับดูสิครับ แก้มนี่ย้วยขนปุย ตอนนี้ครับทำท่าขี้เกียจแล้วครับนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆเดินต้วมเตี้ยมไม่ค่อยไหวแล้วครับถ้าจะไปให้ไล่จับหนูเนี่ยยากเลยครับ ไล่ไม่ไหวครับเป็นแมวเพศเมียนะครับ ก็ เดินไปเดินมานั่งนั่งนอนนอนหิวก็กินครับ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรครับแมวคุณหนูครับโอ้โหสายพันธุ์อเมริกันเคิร์ลผสมเปอร์เซียนะครับพันธุ์นี้ก็ประมาณว่าขนจะปุยจะอวบจะปุยแบบนี้แหละครับ ใครเห็นก็น่ารักครับลูกค้าที่มาซื้ออาหารเช้าเห็นแล้วเนี่ยต้องไปดูต้องไปเล่นต้องไปหยอกต้องไปล้อกับมันครับ ก็จะออกคุ้นๆคูๆนะครับนี่ลองดูครับดูมันสิครับน่ารักจริงๆครับ ถ้าเดินนี่พุงพลุยครับบ้านเราว่าพุงพลุยพุงย้อยกินเยอะครับ น่ารักมากอ้วนๆอวบๆดูครับ เจ้าของนี่ทั้งรักทั้งหวงเลยครับ ก็เลี้ยงดูก็เป็นลักษณะแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับไม่ได้ผูกคอไม่ได้อะไรมากมายครับมันก็จะเดินวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละครับเป็นในหมู่บ้านไม่มีอะไรครับใครเห็นใครก็รู้จักครับ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในบ้านนะครับ น้ำหนักล่าสุดตอนชั่งเมื่อเช้าครับ4กิโลกรัม4ขีดครับ นี่ครับ เด็กๆอุ้มเนี่ยเกือบไม่รอดนะครับเนี่ยเด็กผู้หญิงอายุ5ปีนะครับอุ้มเจ้านิม่อนขึ้นมาเนี่ยตัวเกือบเท่าๆกันแล้วครับ ส่วนอาหารที่ชอบครับนี่เลยครับของโปรดเลยครับคอไก่ทอดนะครับเจ้านิม่อนนี่จะชอบกินกินทุกเช้าครับกินจริงๆครับกินหมดไม่มีเหลือแม้แต่กระดูกครับ ดูครับเห็นไม่ได้ครับกับคอไก่ทอดเนี่ยหมดเลยครับกินหมดนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้อ้วนนะครับ <laughs> เจ้าของนี่ บอกว่าก่อนหน้านี้ครับที่เอามาเลี้ยงก็ตอนเล็กๆก็เป็นแมวสายพันธุ์นี้ทั่วๆไปเหมือนกับแมวสายพันธุ์นี้แหละครับอเมริกันเคิร์ลผสมเปอร์เซียครับขนปุยหน่อยแต่ว่าหลังจากที่พาไปทำหมันแล้วนะครับมันก็อ้วนเอาอ้วนเอาครับอ้วนจริงๆครับทุกเช้าต้องกินคอไก่ทอดนะครับก็ให้กินอาหารเม็ดแล้วก็อาหารทั่วไปบ้างครับดูดูดูมันครับมันเคี้ยวกรึบกรึบจริงๆครับ ของโปรดของชอบเลยครับนี่อาหารแมวทั่วๆไปแพงๆมาจากไหนผมไม่สนค่ะหนูไม่สนค่ะหนูขอคอไก่อย่างเดียวค่ะวันละคอวันละคออยู่แล้วค่ะดูขนมันสิครับดูขนมันขนปุยขนเนี่ยฟูจริงๆครับ ดูเทียบกับแมวบ้านทั่วไปนะครับนี่แมวตัวสีดำนะครับ น่าจะใหญ่กว่าสัก2เท่านะครับเพราะว่าขนมันใหญ่พุงพลวยพุงยุยดูกินครับ นี่ครับไม่กลัวด้วยครับไม่กลัวแมวบ้านนะครับนี่ในถ้าจะมาจีบนะครับน่าจะเป็นคู่เขาละครับนี่ครับมากินอาหารด้วยกันครับ นี่แมวบ้านนะครับนี่แมวบ้านทั่วไปขนสีดำแบบส่วนนี่เจ้า นิม่อนครับ แมวลูกครึ่งว่างั้นเถอะครับแมวลูกครึ่งเลยครับ น่ารักทาสแมวนี่เห็นแล้วชอบน่ารักเห็นแล้วน่ารักน่าขโมย <laughs> น่าขโมยจริงๆครับ ดูสิครับ เหมียวเหมียว ครับ จะไม่ให้รักไม่ให้หลงได้ยังไงล่ะครับ ทั้งอวบทั้งอ้วนขนาดนี้ อ้อนอีกต่างหากครับ ว่างๆก็นั่ง ใช้ไซคนเล่นครับ หิวก็กินครับถึงได้อ้วนขนาดนี้จำมั่นอวดอันเลยครับเป็นที่หมายปองของแมวบ้านทั่วๆไปครับ นี่ครับเป็นสีสันของทีมงานตัวพ่อที่เอามาให้ได้ดูนะครับเรามีหลายเรื่องหลายราวครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของแมวนิม่อนแมวอวบอ้วนตุ้ยนุ้ยต้วมเตี้ยมตัวนี้ครับ